จัดรถตู้หน้ายาวแต่งวีจัดเต็มเข้าใหม่มาให้อีกหนึ่งคันกับ Toyota Commuter เครื่อง สองจุดแปด จี แอล ปี สองพันสิบเก้า สภาพสวยๆพร้อมวิ่งงาน จัดไฟแนนซ์ป้ายขาวป้ายฟ้าป้ายเหลืองได้ที่สำคัญขับฟรียาวไปอีก เก้าสิบ วัน สวัสดีค่ะ และวันนี้ก็มาเจอเจอแป๊บอีกแล้วนะคะเสรีไทยรถสวยจังหวัดสุราษฎร์ธานี วันนี้แป๊บจัดรถตู้เข้าใหม่มาให้อีกหนึ่งคันสำหรับใครที่กำลังตามหารถตู้หน้ายาวเกียร์ธรรมดา สภาพสวยๆแต่งแม็กมาให้พร้อมวิ่งงาน ไม่ว่าจะวิ่งทัวร์เที่ยวโรงแรมรับส่งนักเรียนหรือใช้ในครอบครัวบอกได้เลยคันนี้ตอบโจทย์มากๆเลย สภาพสวยแต่งวีจัดเต็มปี สองพันสิบเก้า เดี๋ยวตามมาชมนะคะ รายละเอียดตัวรถทั้งภายนอกและภายในในคลิปนี้กันเลยจ้า และนี่คือรถตู้หน้ายาวที่แป๊บจะพามาชมวันนี้ เป็นรถเข้ามาอีกหนึ่งคันสำหรับใครที่กำลังตามหารถตู้หน้ายาวแต่งวีจัดเต็มปี สองพันสิบเก้า สภาพสวยๆแบบแนะนำเป็นคันนี้เลยค่ะลูกค้าจ๋าเดี๋ยวเรามาชมรายละเอียดด้านหน้าด้านในตัวรถรอบๆคันกันเลย ว่าจะสวยถูกอกถูกใจคุณลูกค้าเดี๋ยวตามมาชมคลิปนี้ เดี๋ยวแป๊บพามาชมในส่วนของกระจังหน้าของตัวรถกันก่อนเลยสำหรับคันนี้ได้ส่วนของกระจังหน้าโครเมียมสวยๆนะมาพร้อมโลโก้จุดกึ่งกลางของตัวรถเป็นสัญลักษณ์ของโตโยต้า ตัวนี้สภาพสวยงามมากเลยนะคะ มาพร้อมกับไฟหน้าฮาโลเจนและไฟตัดหมอกคู่หน้า สภาพสวยๆนะคะ ตัวกรอบไฟหน้าต่างๆ ใสกิ๊กไม่มีรอยแตกไม่มีรอยร้าว ด้านหน้าคันนี้ถือว่าสวยงามมากนะคะ รถไม่มีโดนมานะคะ ไม่มีชนหนัก ไม่มีพลิกคว่ำไม่มีน้ำท่วม ไม่มีตัดต่อ ไม่มีกรอไหม้และที่สำคัญไม่มีรถติดแก๊สนะคะ ตรวจเจอรับซื้อคืน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยลูกค้าจ๋า ตัวน้องเป็นสีบรอนซ์เดิมๆจากโรงงานกันไปเลยจ้า ตัวนี้นะคะจะแตกต่างจากเครื่อง สามจุดศูนย์ นะคะ ตัวนี้เป็นเครื่อง สองจุดแปด แล้วนะคะ รูปลักษณ์ภายนอกภายในดีไซน์ใหม่ จะมีขนาดความยาวความสูงนะคะ ที่ยาวกว่ารุ่นก่อนหน้านี้นะ เดี๋ยวเรามาชมในส่วนของด้านข้างกันต่อเลยสำหรับด้านข้างของตัวรถคันนี้ได้ในส่วนของตัวล้อแม็กค่ะลูกค้าจ๋า ได้แม็กใหม่สภาพสวยๆ ในส่วนของตัวยางได้ยาง Bridgestone นะคะ ตัวนี้ก็จะมีขนาดตัวล้อนะคะ ตัวยางที่ใหญ่กว่ารุ่นก่อนหน้านี้นะคะ ได้ตัวยาง สองสามห้าทับหกห้า อาร์ สิบหก นะตัวนี้ ได้ยางปีใหม่ด้วยลูกค้าจ๋า ยางปี สองพันยี่สิบสี่ ดอกยางหนาร่องลึกสภาพสวย ถ้าเป็นตัวเครื่อง สามพัน ก็จะได้ตัวขอบยาง สิบห้า ตัวนี้ขนาดล้อที่ใหญ่กว่าด้วยนะคะ ในส่วนของด้านข้างสันคมโฉบเฉี่ยวสวยงามนะคะ ตามสไตล์ตัวใหม่ที่ออกแบบมานะคะ ให้ใหญ่ขึ้นสวยขึ้นนะ ตัวนี้ก็จะได้ในส่วนของตัวกระจกคล้ายๆตัว My Jetty ซึ่งมีขนาดความใหญ่กว่ารุ่นก่อนหน้านี้ด้วยนะคะ เป็นสีเดียวตัวรถนะคะ ตัวนี้มีไฟเลี้ยวนะคะ ด้านล่างก็จะตัดด้วยสีดำสวยๆ ลูกค้าจ๋านี่ รถเข้ามาใหม่อีกหนึ่งคันที่น่าใช้อีกหนึ่งรุ่นสำหรับใครที่กำลังตามหารถตู้ไปวิ่งงาน กระจกด้านหน้าจากศูนย์โตโยต้ามาให้นะคะ ตัวนี้ รถพร้อมแล้วนะลูกค้าจ๋าพร้อมวิ่งงานสภาพสวยๆ กระจกด้านข้างจากศูนย์โตโยต้านะคะ ตัวนี้ก็เช่นเดียวกันนะคะ กระจกเดิมๆนะคะ ไม่มีรอยแตกไม่มีรอยร้าว มีสัญญาณกันขโมยมาให้ด้วย สีตัวรถเดิมๆนะคะเคาะฟังเสียงได้เลย สวยงาม ตัวนี้สวยงาม เดี๋ยวมาดูด้านในกันต่อเลยนะคะ สภาพด้านในตัวนี้ หัวน็อตสวยเดิมนะคะ เดี๋ยวแป๊บให้ดูในส่วนของตัวรายละเอียด ตัวเม็ดอาร์คกันต่อเลยนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตดึงเม็ดอาร์คให้ชมกันนิดนึง สภาพตัวรถก็อย่างที่แจ้งไปนี่ เม็ดอาร์คกลมสวย เห็นชัดเรียงตัวกันสวยงามมากนะคะ ตัวนี้ ด้านในแต่งวีจัดเต็มมาให้โอ้โห สวยงามมากนะคะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของตัวแผงด้านหน้ากันนิดนึง ตัวน็อตต่างๆนะคะ เปิดประตูนิดนึงนี่ ให้เห็นทุกซอกทุกไม้ทุกมุมนะคะ ลึกชัดไป แผงประตูด้านในก็จะคุมโทนด้วยโทนสีดำนะคะ ก็จะมีรูปลักษณ์แบบดีไซน์ใหม่นะคะ กระจกปรับด้วยไฟฟ้าตัวนี้ก็จะมีม่านบังแดดมาให้พร้อมนะคะ กระจกสวยงามใช้งานได้ปกติตัวนี้ เม็ดอาร์คกลมสวยนะ ตัวนี้ไม่รอยไม่มีรอยเปลี่ยนในส่วนของบานประตูมานะคะ สวยเดิมมาก ตัวสีรถก็เช่นเดียวกันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของด้านในกันต่อเลยนะคะ เปิดว้าวมาด้านใน โอ้โห เบาะกว้างมากๆนะคะ เบาะมีขนาดใหญ่แล้วก็กว้างนะคะ ตัวนี้เป็นโซฟาแต่งวีจัดเต็มนะคะ เป็นเบาะวีสามแถวเลย ลูกค้าจ๋านั่งได้สบายมากๆเลยนะคะสำหรับตัวนี้ และที่สำคัญตัวนี้นะ ก็จะได้ในส่วนของตัวเบาะที่เป็นสีเทานะคะ เป็นเทาอ่อนให้ดูสวยงาม ดูกว้างนะคะ ด้านบนก็จะแต่งวีจัดเต็มมาให้ แสงสีเสียงไฟต่างๆนะคะ หรือว่าลำโพงต่างๆ ก็มีมาให้นะคะ ทั้งสี่ตำแหน่งเลยลูกค้าจ๋า อันนี้เราแต่งวีจัดเต็มมาให้ หน้าจอนะคะ ก็จะมีขนาดใหญ่ด้วยลูกค้าจ๋าสามารถ ฟังเพลงดูหนังนะคะ ร้องเพลงได้สบายใจเลยนะคะ ตัวนี้มีแอร์ไมโครบัสมาให้เรียบร้อยแล้วด้วยนะคะ ด้านหน้าก็จะมีในส่วนของตัวเคาน์เตอร์มาให้นะคะ พร้อมสำหรับตั้งอุปกรณ์ ตั้งของนะคะ วางแก้วน้ำ อ c เซสซอรี่ต่างๆ ได้หมดเลยนะคะ ก็จะมีช่อง ด้านในมาให้นะคะไว้สำหรับเก็บสัมภาระ มาให้พร้อม พื้นพรมตัวนี้มีพรมกระดุมมาให้แบบรอบคันเลย สีสวยภายในกว้าง มาพร้อมกับม่านบังแดดมาให้ทุกที่นั่งนะคะ ในส่วนของตัวเบาะนะคะ ก็จะมีเข็มขัดนิรภัยมาให้ครบทุกตำแหน่งด้วยนะคะ นี่ตัวเบาะสภาพสวยไม่มีร่องรอยการฉีกขาดการชำรุดแต่อย่างใดนะคะ ตัวเบาะยัง fit firm นี่ตึงอยู่เลยลูกค้าจ๋า เดี๋ยวมาดูรายละเอียดด้านข้างกันต่อเลยนะคะสำหรับคันนี้ สติกเกอร์ต่างๆนะคะ สภาพสวยงามมากนะคะ ตัวรถต่างๆนะคะ ตัวบานเลื่อนก็เช่นเดียวกัน ตัวนี้ตัวรถเดิมนะคะน็อตเดิม เม็ดอาร์คตัวน็อตต่างๆ สวยเดิมนะคะ ไม่มีรอยแกะหรือรอยเปลี่ยนมา ขนาดบันไดขึ้นลงยังคงสภาพสวย ไม่มีร่องรอยการขีดข่วนที่แบบรุนแรงนะคะ การใช้งาน ตัวนี้ไฟก็สามารถใช้งานได้ปกตินะคะ ในส่วนของตัวแม่แรงมาให้เรียบร้อยแล้วด้วยนะคะ เปิดใช้งานได้ง่ายนะคะ สภาพสวยๆเลยตัวนี้ ใครที่ชื่นชอบนะคะ ในส่วนของรถตู้หน้ายาว มาจัดคันนี้ได้เลยค่ะ ลูกค้าจ๋า ตัวน้องสภาพสวย กระจกจากศูนย์โตโยต้านะคะ โตโยต้าเช่นเดียวกัน เดี๋ยวมาดูในส่วนของตัวบานด้านหลังก็โตโยต้ามาให้นะคะ ตัวนี้ก็จะมีทางออกฉุกเฉินมาให้พร้อมนะคะ เรียกได้ว่าระบบ safety ความปลอดภัยต่างๆ ก็มีมาให้ครบ เดี๋ยวไปให้ชมล้อหลังก็เช่นเดียวกัน ตัวนี้ได้ในส่วนของตัวล้อแม็กนะคะ เป็นยาง Bridgestone ทั้งสี่ล้อได้ยางปีใหม่ ดอกยางหนาร่องลึกนะคะ ขอบ สิบหก ทั้งสี่ล้อ สภาพภายในนะคะ ซอกภายใน ก็สภาพสวยเดิมนะคะ ลูกค้าจ๋าตัวนี้ได้เป็นตัวล้อแม็กนะคะ ดูสวยนะคะ ทรงสปอร์ตมากยิ่งขึ้น เดี๋ยวมาชมในส่วนของรายละเอียดด้านหลังของตัวรถกันบ้างนะ ตัวนี้จะมีขนาดใหญ่นะคะกว่ารุ่นเครื่อง สามจุดศูนย์ นะคะ ในส่วนของตัวไฟด้านหลัง ไฟท้าย ไฟเลี้ยว ไฟเบรกต่างๆ ก็สามารถใช้งานได้ปกตินะคะ สภาพตัวกรอบไฟก็ยังคงสวยเดิม ไม่มีรอยแตก ไม่มีรอยร้าวนะคะ ทั้งฝั่งซ้ายแล้วก็ฝั่งขวาของตัวรถก็เช่นเดียวกันนะคะ ก่อนออกรถได้มีการตรวจเช็คจากช่างชำนาญการนะคะ มากกว่า สามสิบ รายการ เช็คในส่วนของตัวของเหลว เปลี่ยนของเหลว ตัวไฟนะคะ ถ่วงล้อต่างๆ แล้วก็เช็คระบบมาให้นะคะ ด้านหลังคันนี้ก็จะมีเซ็นเซอร์กะระยะมาให้อีกสองตำแหน่งด้วย ถือว่าความปลอดภัยก็มีมาให้อีกหนึ่งระดับ แล้วก็มีในส่วนของตัวกล้องมองหลังมาให้อีกด้วยนะคะสำหรับคันนี้ ด้านหลังตัวจับนะคะ ด้านหลังก็จะเป็นโครเมียม มาพร้อมกับโลโก้ด้านหลัง โลโก้ใหญ่ๆเป็นโครเมียมนะคะ ตัวกระจกด้านหลังก็เช่นเดียวกันนะคะ จากศูนย์โตโยต้ามาให้ นี่กระจกมองหลังก็เช่นเดียวกัน ไม่มีรอยแตกไม่มีรอยร้าว ตัวปัดน้ำฝนตัวไล่ฝ้าต่างๆ ก็สามารถใช้งานได้ปกติ ตัวนี้มีไฟเบรกมาให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปเปิดชมดูข้างในกันต่อเลยนะคะ นี่มาดูข้างในกันต่อเลย สภาพข้างในก็อย่างที่บอกเลย กว้างขวางสวยงาม ในส่วนของตัวเบาะด้านหลังก็เช่นเดียวกันนะคะ ตัวเบาะไม่มีร่องรอยการชำรุดการฉีกขาดเจ้าของเดิมใช้งานมาดีมากๆนะคะ พรมกระดุมก็อย่างที่แจ้งไปมีรอบคันเลยนะคะ ตัวนี้ก็จะมีอุปกรณ์แม่แรงมาให้ด้วยนะคะ ในส่วนของตัวรถตู้หน้ายาวของเราตัวนี้ ในส่วนของตัวด้านหลังนะคะ ตัวน็อตต่างๆสวยเดิม เดี๋ยวแป๊บให้ชมในส่วนของตัวหัวน็อตนะคะ ด้านหลัง ก็เช่นเดียวกัน ไม่มีรอยขันรอยเปลี่ยนรอยแกะมานะคะ เม็ดอาร์คยังคงสวย ในส่วนของตัวโช้คของตัวรถนะคะ ก็สามารถรองรับน้ำหนักได้ สามถึงสี่ กิโลกรัมด้วยนะคะ น็อตสวยเดิม ลำโพงด้านหลังใช้งานได้ปกตินะคะ ก่อนออกรถมีการตรวจเช็คนะคะ เครื่องเสียงฟังก์ชันต่างๆ เม็ดอาร์คกลมสวยนะคะ ลูกค้าจ๋านี่ ให้เห็นทุกซอกทุกมุมกันไปเลยนะคะ ในส่วนของด้านหลัง บานหลังก็จะมีในส่วนของตัว ม่านบังแดดมาให้ด้วยนะคะ สภาพการใช้งานถือว่า ค่อนข้างดีเลยนะคะ จากเจ้าของเดิมเปิดปิดนะคะ ดึงได้เลยนะคะ ผู้หญิงตัวเล็กๆอย่างเราก็สามารถปิดประตูบานหลังได้ง่ายๆเลย ตัวรถจะมีขนาดที่กว้างแล้วก็สูงด้วยนะคะ เดี๋ยวมาชมอีกฝั่งหนึ่งนะคะ ฝั่งขวาของตัวรถกันบ้าง ตัวรถสีเดิมนะคะ ลูกค้าจ๋า ตัวอักษรด้านหลังโครเมียมนะคะ commuter ก็มีมาให้ครบเลยนะคะ นี่ให้ชมกัน เดี๋ยวมาดูด้านข้างอีกฝั่งหนึ่งนะคะ สีตัวรถสวยเดิมมาก ลูกค้าจ๋ากระจกเดิมจากศูนย์โตโยต้าเคาะฟังเสียงได้เลยนะคะ เสียงเดิมๆลูกค้าจ๋า ตัวล้อก็เช่นเดียวกันได้ยาง Bridgestone นะคะ ทั้งสี่ล้อเป็นล้อแม็กสภาพสวยนะ การใช้งานของตัวรถค่อนข้างจะดีมากๆนะ ไม่มีแทบจะไม่มีร่องรอยการเบียดฟุตบาทมาให้เห็นนะคะ นี่ กระจกจากศูนย์โตโยต้าบานเลยนะคะสำหรับคันนี้ ประตูทางออกก็จะมีให้สองตำแหน่งนะคะ ทั้งฝั่งซ้ายและฝั่งขวานะคะ เพื่อความปลอดภัยของผู้โดยสารระบบ safety ต่างๆ เบ้ามือจับก็จะเป็นสีเดียวตัวรถตัวนี้ก็กระจกเดิมจากศูนย์โตโยต้ามีสัญญาณการขโมยมาให้ ตัว กระจกมองข้างด้านข้างนะคะ ตัว กระจกต่างๆ สวยเดิมไม่มีรอยแตกไม่มีรอยร้าวเดี๋ยวแป๊บพามาชมรายละเอียดด้านในกันต่อเลยค่ะ สำหรับแผงประตูฝั่งคนขับก็เช่นเดียวกันนะคะกระจกปรับด้วยไฟฟ้ากระจกมองข้างก็ปรับด้วยไฟฟ้า ดีไซน์ภายในสีดำสวยๆนะคะ มาพร้อมกับม่านบังแดดมาให้นะคะ กระจกเดิมๆ เดี๋ยวมาดูตรงซอกประตูกันนิดนึงนะคะ ตัวน็อตต่างๆ สวยเดิมคมชัดไม่มีรอยเปลี่ยนหรือ รอยเปลี่ยนในส่วนของตัวบานประตูมานะคะสำหรับฝั่งคนขับก็เช่นเดียวกัน สติกเกอร์ต่างๆ ตัวน็อตต่างๆ สวยเดิมอยู่ครบนะคะ เดี๋ยวแป๊บขออนุญาตให้ชมในส่วนของตัวรายละเอียดเม็ดอาร์กันนี่รายละเอียดเม็ดอาร์อีกฝั่งหนึ่งนะคะ เม็ดอาร์กลมสวยเรียงตัวกันได้เห็นแบบชัดเจนมากๆนะคะ นี่เดี๋ยวแป๊บให้ดูนะคะ ใครที่ดูผ่านช่องทางคลิป จากน้องแป๊บรีวิวตรงนี้ก็สามารถประกอบการตัดสินใจในการเลือกซื้อรถได้เลยนะคะให้เห็นทุกซอกทุกมุมในส่วนของตัวเบาะนะคะด้านหน้าก็จะมีสองตำแหน่งก็จะมีเก้าเก้าอี้หรือว่าเบาะเสริมมาให้อีกหนึ่งตำแหน่งนะคะถ้าสมมุติไม่มีลูกค้าหรือว่าผู้โดยสารก็สามารถพับ เก็บได้นะคะตรงนี้พวงมาลัยมี เอส อาร์ เอส Airbag คู่หน้านะคะตัวนี้ก็จะได้หน้าจอด้วยนะคะหน้าจอระบบสัมผัสขนาดใหญ่พร้อมใช้งานระบบฟังก์ชันแอร์ต่างๆนะ control ด้านหน้าต่างๆสภาพสวยตัวนี้นะคะบอกได้เลยว่าตัวน้องเขาออกแบบมาดีไซน์ใหม่หมดเลยนะคะเป็นสีดำตัดกับสีเทานะคะตัวนี้ก็จะได้ในส่วนของตัวเกียร์ manual หรือเกียร์ธรรมดานั่นเองนะคะ ด้านบนสามารถ reset ไฟต่างๆได้หมดเลยนะคะลูกค้าจ๋าตัวนี้ แต่ง V จัดเต็มตัวนี้แต่ง V ใหม่ให้เลยนะคะ ขอบอกใครที่สนใจตัวนี้คุ้มมากๆนะในส่วนของตัวไฟต่างๆนะคะ ก็สามารถใช้งานได้ปกติเลยเดี๋ยวแป๊บพามาชมในส่วนของรายละเอียดห้องเครื่องกันบ้างตัวนี้ได้เครื่องยนต์ดีเซลนะคะ นี่ เปิดตัวถังแล้วก็เปิดในส่วนของตัว ห้องเครื่องกันต่อเลยนะคะรุ่นใหม่ห้องเครื่องของตัวน้องก็จะอยู่ด้านหน้านะคะถ้าเป็นรุ่นก่อนหน้านี้เครื่องยนต์ สามพัน ก็จะอยู่ใต้เบาะนะคะฝั่งผู้โดยสารด้านหน้าเดี๋ยวเรามาชมในส่วนของตัวห้องเครื่องกันต่อเลยนะคะสำหรับคันนี้ เดี๋ยวมาชมในส่วนของห้องเครื่องกันต่อเลยนะคะสำหรับคันนี้เป็นเครื่องยนต์นะคะ ดี โฟร์ ดี นะคะเป็นเครื่อง สองพันแปด สภาพสวยไม่มีคราบน้ำมันไหลเยิ้มนะคะตัวห้องเครื่องถือว่าเนียบมากๆนะคะ สำหรับคันนี้ เดี๋ยวมาดูเรามาดูฝั่งขวาของตัวรถกันบ้างนะคะตัวนี้น็อตสวยเดิมนะคะด้านในไม่มีรอยขันรอยเปลี่ยนรอยถอดมานะคะด้านบนก็เช่นเดียวกันฝากระโปรงต่างๆสวยเดิมนะคะ สำคัญมีโลโก้จากศูนย์โตโยต้ามาให้นะคะ ฝากระโปรงด้านบนสวยเดิมเม็ดอาร์กลมสวยมอกสติกเกอร์ต่างๆก็มีมาให้เรียบร้อยนะจ๊ะ นี่ตัวน็อตอีกฝั่งหนึ่งฝั่งซ้ายนะคะ น็อตสวยเดิมนะคะลูกค้าจ๋า ซีลเดิมโรงงานคานหน้าเดิมหัวน็อตไม่มีร่องรอยการขยับนะคะหรือ ถอดรอยเปลี่ยนมานะคะ ซอกด้านในก็เช่นเดียวกันลูกค้าจ๋า อาแต้มสีมีมาให้เห็นแบบเด่นชัดตัวนี้นะคะเครื่องยนต์ก็จะอยู่ด้านหน้าอย่างที่แบบแจ้งไปตัวใหม่ๆสภาพสวยๆเลยนะคะใครที่สนใจตัวนี้บอกได้เลยว่าตัวน้องสวยงามมากๆนะคะห้องเครื่องสภาพตัวรถโดยรวมอ่ะเดี๋ยวแป๊บให้ดูตัวนี้ เมื่อกี้เราเปิดถังน้ำมันก็จะอยู่ด้านข้างฝั่งซ้ายนะคะตัวนี้ ก็จะเป็นดูไม่รู้นะคะว่าจะเป็น ช่องเติมเชื้อเพลิงตัวนี้รองรับดีเซลนะคะ บี ยี่สิบ ได้นะคะไบโอดีเซลได้หมดเลยนี่เปิดปิดใช้งานได้ง่ายนะคะ สภาพสวยๆเดี๋ยวแป๊บจะมาย้ำสเปคนะคะในส่วนของรายละเอียดตัวรถและโปรโมชั่นกันให้อีกครั้งค่ะ เป็นยังไงบ้างคะสำหรับเจ้ารถตู้ Toyota Commuter หน้ายาวที่แป๊บพามาชมวันนี้ โดยรวมสภาพสวยงามมาก ห้องเครื่องไม่มีรอยถอดรอยเปลี่ยนมา เพราะว่าก่อนออกรถมีการตรวจเช็คจากช่างชำนาญการมาให้มากกว่า สามสิบ รายการนะคะ เดี๋ยวแป๊บมาย้ำสเปคกันอีกครั้งสำหรับใครที่ชื่นชอบคันนี้หรือดูคลิปนี้มา ตัวน้องเป็น Toyota Commuter เครื่อง สองจุดแปด จี แอล ได้ปี สองพันสิบเก้า นะคะ แต่ง วี จัดเต็มมาให้นะคันนี้ปั๊บขายอยู่ในราคา หนึ่งล้านสองหมื่นเก้าพัน เท่านั้นนะคะผ่อนค่างวดเริ่มต้นอยู่เพียงแค่ หนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทตลอดสัญญาจัดไฟแนนซ์ป้ายขาวป้ายฟ้าป้ายเหลืองได้ที่สำคัญออกง่ายเอกสารไม่ยุ่งยากเลยนะคะ ใครที่อยากจะได้รถไปวิ่งทัวร์ดีกับโรงแรม รับส่งนักเรียนได้หมดเลยนะคะ โปรเดือนนี้ Valentine's Day นะคะของเราเสรีไทยสายเปย์นะคะ จัดมาให้นะ รุ่นร่วมสนุกนะคะ ลดสูงสุดมูลค่า แปดพัน เลยนะคะ ใครที่ชื่นชอบในส่วนของตัวรถตู้จัด เดือนนี้ออกรถเดือนนี้นะคะ สนใจคันนี้ก็สามารถโทรหาแป๊บมาได้เลยนะคะ ที่เบอร์ ศูนย์หกหนึ่งหนึ่งเจ็ดแปดหกเก้าเก้าเก้า นะคะ สนใจคันนี้อย่าลืมรีบติดต่อแป๊บมาด่วนๆเลยนะคะ สนใจรถยนต์มือสองสภาพสวยๆนะคะ คิดถึงน้องแป๊บเสรีไทยรถสวยนะคะ บ๊ายบาย